ได้นะครับครั้งนี้ ได้ป่ะครับพี่น้องว่าแล้วนะเกียรติตะกายเอานะครับก็ได้สมังเห็นนี่แหละเนาะ ต่อไปครับ แสนคูณ อู้ ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึง โมคือครับผม โมคือ วับ <laughs> สิพ่อเขาก็บ่เขา สายฟ้าครับผมชุดไก่ครับ3 แต้มเหมือนเดิมชุดนี้
โอ้ยยกขาอีกขา
3 แต้มครับสายฟ้า ปั๊บโอ้ย
โอ้ ย
ก็ได้อีกประมาณนี้เนาะป๋า ต่อไปครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับน้องทองคำครับจบเกมให้ครับวันนี้แจม
ฮัลโหลแม่ถ่ายฟิล์มลูกวิดีโอ เห็นซะฮัลโหล โซเฟียกับน้องนี่กับน้องนิดขี่ช้างที่เมืองไทยที่สตึกค่ะ มาแล้ว <laughs> มาพีซ <laughs> อันนี้น้ากับน้องค่ะ <laughs> โอ้ยน่าสนุก
อีสานเอ้ย สอนนี้ สอนแท้นอสอนแท้นอสอนแท้นอละสอนแท้ นอ อีสาน
นี่แหละไหมเมืองสุรินทร์วันนี้ไหมทุกร้านเลย ไหมแท้เมืองสุรินทร์เป็นไหมที่ชื่อดังที่สุดในโลกนะคะ วันนี้เป็นงานพิเศษ มีนาคบวชร้อยกว่าคนแล้วก็มีการแสดงงาน อืม บวชนาค การบวชนาคค่ะ เมืองไทยโอ้ระวังระวัง โอ้ ระวังระวัง อืม อืม ลูกไปตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ยที่มองเห็นลูก แต่ฟัน แห่นาคค่ะอันนี้เป็นการแห่นาค ที่อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ การแห่นาคช้างสวยมากเลยตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ใหญ่มากสวยมากเลย สวยมากเลยโซเฟีย ดีจังเลยได้มาดูนะ โอ้สวยมากเลยที่ได้มาดูนี่ ที่อำเภอยังก่อน อำเภอยังก่อนเนี่ย ท่าตูมอ๋ออำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์มีการแห่นาคนะคะ บวชนาคเข้าพรรษา น่าดูมากเลย นี่เป็นการแห่นาคเข้าพรรษานาคนั่งอยู่บนหลังช้างนะคะ ช้างหลายเชือกมากร้อยกว่าร้อยเท่าไหร่เนี่ยจำไม่ได้ค่ะ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยโอ้นี่งานอย่างเงี้ยหาได้ยาก หาดูได้ยากเลยเนี่ย อย่าเข้าไปใกล้ลูกระวัง สวยมากสวยมาก โอ้สวยงามมากเลย โอ้ยน่ารักจังเลย น่ารักจังเลย สวยมากเลย สวยมากเลย โอ้สวยงามมากเลย งานแห่นาค ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์อุ้ยช้างตัวนั้นโอ้ตัวใหญ่มากเลย โอ้ตัวใหญ่มากเลยโซเฟียถอยลูกถอย โอ้ตัวใหญ่มากเลย ถอยลูกถอย โอ้ใหญ่มากเลย มันก็มาใกล้นะ ตัวใหญ่มากเลยนี่ ใหญ่กว่าเพื่อนเลยมันให้คนถอยอ่ะไล่คนถอย โอ้ยเขาสวัสดีโอ้ยตังให้ตัง ให้ตัง โอ้ยช้างเป็นลูกช้างลูกดูลูกช้าง โหเยอะมาก เยอะมากเลย โอ้ยนุ่น สวยมากเลยแห่นาคที่อำเภอท่าตูมดู สวยมากเลย ดู สวยงามมากเลยลูก โอกาสอย่างนี้เห็นได้น้อยเนี่ย มาอีกแล้วโอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ยตัวข้างหลังอะตัวเบ้อเร่อเลยตัวใหญ่มาก มาแล้วมาแล้วช้างมาแล้วตัวเบ้อเร่อเลยสวยงามมากเลย แห่นาค อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ช้างร้อยกว่าเชือกร้อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เยอะมากเลย เป็นบุญตา ที่ได้ดูได้เห็น สวยมาก ดีจังเลยได้ดู ดีจังเลยได้ดูได้เห็นหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว โอ้ช้างเยอะมาก มาแล้วสุดท้ายแล้ว
ก็ขอสาธุนะครับ
สาธุ
สาธุดังๆเลยนะครับพร้อมกันครับสา
สาธ
ธุ
ุ
สาธุสาธุครับกับขบวุน
สาธ
แห่นาคช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
อนุโมทามิ